เมื่อเราเตรียมแท่นนะคะสำหรับรับเศียรพญานาคเรียบร้อยแล้ว ให้เอาเศียรพญานาคมาวางไว้ตรง center กลางของฐาน ที่เราจะใช้ไว้สำหรับรองรับเศียรพญานาคนะคะ อาจจะใช้โฟมที่มีความสูงประมาณสักสามนิ้ว จะตัดเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ หลังจากนั้นใช้ไม้เสียบปลาดุกเสียบไปข้างๆขององค์เศียรพญานาคนะคะ ซ้ายและขวา แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังเสียบด้านข้าง เพื่อเป็นตัวยึด ตัวยึด องค์เศียรไว้กับตัวโฟมฐานนะคะ โดยใช้ไม้เสียบปลาดุกเสียบไปแล้วใช้ค้อนนะคะ ตอกเพื่อยึดความแข็งแรงของเศียรพญานาคนะคะ เพื่อไม่ให้ล้มนะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือการตอกยึดเศียรไว้กับโฟมฐานแท่นนะคะ โดยเราจะต้องวางให้ได้ center ได้ระดับที่ถูกต้องที่เราต้องการ หลังจากนั้นใช้ไม้เสียบปลาดุกเข้าที่ข้างซ้ายและข้างขวาใช้ค้อนตอกนะ เพื่อยึด ตำแหน่งของตัวไม้ให้ อยู่ กับโฟมฐานด้านล่างนะคะ เสียบลงไปให้แน่นนะคะ เสียบไปสักประมาณ สี่ไม้ถึงห้าหกไม้นะคะ ดูที่ความแน่นแล้วก็เศียรนั้นไม่โอนเอ็น เศียรไม่เอ็นให้แน่นไว้นะคะ แล้วลองปรับขยับดูว่าเศียร นั้นแน่นหรือไม่ ถ้าไม่แน่นให้เอาไม้เสียบปลาดุกเสียบไปทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างให้แน่นนะคะ ไม้เสียบปลาดุกจะมีความแข็งแรงและจะเป็นตัวช่วยในการยึดโครงสร้างโฟมกับฐานไว้นะคะ เมื่อเราเสียบแล้วเราก็ใช้ค้อนตอกยึดในทุกๆตำแหน่งให้แข็งแรง หลังจากนั้นไม้ที่เป็นส่วนเกินนะคะ ให้เรานำ นำครีมตัดไม้มาตัดออกนะคะ เก็บความเรียบร้อย ดูตำแหน่งของตัวฐาน ถ้าหากยังไม่แน่นพอนะคะ ให้เสียบยึดเข้าไปอีก เพื่อให้ พญานาคนั้นนะคะ แข็งแรงไม่โอนเอ็นนะคะ จากแท่นฐาน ตอกยึดให้แข็งแรง แล้วเราก็เทสนะคะ ความแข็งแรง แล้วก็ดูว่าไม้นั้นทะลุมาด้านหลังหรือไม่ ถ้าหากทะลุเราก็ใช้ครีมตัดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับพญานาคนะคะ ที่เป็นเศียรครูเศียรต้นแบบ ที่เราครูขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ นี่คือรายละเอียด ของ พญานาค เศียรที่เราก็ประกอบเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันมะกอกมาทานะคะ แล้วเราก็ทำแท่น แท่นรับจะเป็นกลมๆหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ ใช้เป็นวงกลมรับแล้วเราก็ใช้แม่ห้านะคะ มาประดับให้เป็นบัลลังก์ในการรับองค์พญานาค อันนี้แล้วแต่เราจะออกแบบได้เลยนะคะ ในการที่เราจะเอา บัลลังก์มารับองค์ท่านนะคะอันนี้เราครูก็จะประดับดอกไม้เป็นดอกบัว เป็นดอกบัว อันนี้เป็นส่วนของด้านหน้าองค์พญานาคเอาแบบง่ายๆนะคะที่ ทุกคนทำกันได้ที่บ้านนะคะแล้วก็เก็บความเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เกรดต่างๆสามเหลี่ยมนะคะ ที่เราจะ เรียนรู้กันง่ายๆเลยนะคะแล้วนี่ก็คือเราก็ใช้ ริบบิ้นนะคะ ในการขึ้นเป็นเขี้ยว ริบบิ้นสีขาวในการขึ้นเป็นเขี้ยว ริบบิ้นสีแดงในการขึ้นเป็นลิ้นแล้วก็เอาดินทองเดิน และนี่ก็คือผลงานนะคะพญานาคหนึ่งเศียรสำหรับบททดสอบนะคะที่จะเป็นเศียรต้นแบบให้กับทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะสำหรับบายศรีพญานาค สำหรับคอร์สทำบุญนี้นะคะนี่ก็จะเป็นส่วนของเขา เขาเราก็อาจจะต้องติดให้ได้ตำแหน่งได้ศูนย์นะคะ นี่แล้วก็เอาน้ำมันมะกอกมาทานี่ก็จะเป็นส่วนด้านหน้า ด้านหน้า ส่วนด้านหน้า แล้วก็เอาโตกมาวางนะคะทำแท่นโฟมขึ้นมาหนึ่งแท่นแล้วก็ตอก เก็บรายละเอียดของตัวบัลลังก์ และนี่คือพญานาค หนึ่งเศียร ที่สวยสวยงามแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา จัดประดับตกแต่ง ให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เป็นบัลลังก์ครูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพของการจัดที่สำเร็จแล้ว ให้ดูกันว่าเป็นยังไงนี่ก็คือเป็นภาพของ พญานาคนะคะบัลลังก์พญานาค ให้เห็น แบบนี้ นี่บัลลังก์พญานาคให้เห็น แบบนี้เลยสวยงามนะคะทุกคน นี่ สวยงาม แล้วเราก็จะประดับตกแต่งด้วยปักชามอีกทีหนึ่งนะคะ และนี่ก็จะเป็นปักชามที่เราเตรียมทำไว้เพิ่มนะคะซึ่งจะประดับตกแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่ง